สวัสดีครับ ผมชื่อไทเกอร์นะครับ ผม ชีวิตนี้เคยเป็นหนี้มา คนที่ผมไปพบก็เป็นหนี้กันซะส่วนใหญ่ สิ่งที่ผมเจอผมครุ่นคิดทำไมคนเราถึงได้เกิดหนี้ ทำไมคนเราถึงไม่มีทางออกว่าหรือวางแผนว่าให้ อะไรมันช่วยเราได้กว่านี้ วันนี้ไปเจอที่ไหนไปเจอใครเขาก็บอกไม่มีเงิน เมื่อถึงเวลาจำเป็นต้องใช้ ต้องไปหยิบยืม พ่อแม่พี่น้องส่ายหน้ากันหมด แม้แต่เพื่อนๆที่เราเคยให้ความช่วยเหลือเขา ก็ส่ายหน้า ทำไมวันนี้คนเราถึงได้ไม่อยากจะวางแผนกันเรื่องการเงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะ แต่คนเรามักจะมองข้ามสิ่งนี้ไปเลยเพราะอะไรล่ะ เพราะว่ามองว่าวันนี้ เรายังหาเงินได้ หามาแล้วก็ใช้ไปหามาแล้วก็ใช้ไปอีก เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราจำเป็นจริงๆก็คือ เมื่อเราหมุนเงินไม่ทันแล้ว หมุนเงินไม่ทันแล้วเราทำไงล่ะมองหน้ากัน สามีภรรยามองหน้ากัน แล้วทำอะไรกันได้ครับ กู้ยืมแบงก์ กู้ยืม นอกระบบ ดอกเบี้ยค่อนข้างสูง มันจะดีกว่าไหมครับวันนี้ เรามานั่งวางแผนการเงินกันไม่จำเป็นต้องแบบว่าคิดอะไรเยอะเลย10 บาท20 บาทคุณคิดอะไรได้คุณก็ทำไปทำบัญชีรายรับรายจ่าย เหมือนที่ผมเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ ผมใช้แค่ 10% ของรายได้ของผมมานั่งทำบัญชีเก็บออม ผมใช้แค่ 10% ของผม มาก่อเกิดรายได้ที่ผมจะมาใช้ในยามฉุกเฉินได้ ผมใช้แค่รายได้แค่ 10% ในการดูแลชีวิตคนในครอบครัวของผมเท่านั้นเอง แต่ถามว่าทำไมคนอื่นถึงได้ไม่คิดจะวางแผนในเรื่องพวกนี้ล่ะครับ เริ่มเถอะครับ อย่าปล่อยให้มันผ่านไปเลย ก่อนที่มันจะสายแล้วคุณจะย้อนกลับไปไม่ได้ วางแผนตอนนี้ ดีกว่ารอให้มันสายครับ